สวัสดีครับน้องๆ กลับมาแล้วนะครับกับ map Anime Fighter Simulator เนี่ยครับ วันนี้ก็ทำตามคำขอนะ เพราะว่ามีน้องเนี่ยเขาคอมเมนต์ไว้ว่าพี่พี่อยากเห็นนะว่าอิจิโกะกับโกโจครับเนี่ยใครมันเก่งกว่ากัน แต่ว่าผมเนี่ยนะก็ย่อยอิจิโกะไปแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องไปทำมาใหม่นะ แล้วก็ขี้เกียจอัพเวลนะครับ ก็เลยเอาให้เท่าแค่โกโจพอนะ ก็คือเวลร้อยสิบเอ็ดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าโกโจกับอิจิโกะเนี่ยใครจะเก่งกว่ากันนะครับ เรามาดูที่ damage เริ่มต้นกันก่อนนะครับ ก็สำหรับโกโจเนี่ย damage เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ส่วนอิจิโกะก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ในร่างคราฟปกติหรือกรอบแดงนะครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูทีละตัวนะครับ เริ่มจากอิจิโกะก่อนแล้วกันเนาะอ๋อขอโทษครับ ขอโทษครับ ลืมลืม น้องบอกว่าขอให้ปิดคีย์ด้วยใช่ไหม ได้สิ จัดไปครับ ปิดคีย์เปิด auto click นะครับ อ่ะ ดูกัน สำหรับ damage คลิกนะครับ จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดแปด เอ็ม นะ แล้วก็อิจิโกะตีครั้งละ สี่สิบเจ็ดจุดสอง เรามาดูนะครับว่าอิจิโกะจะ skill เท่าไหร่นะครับ มาเลยครับ อือหือ ชาร์จนานมากนะครับ skill หนึ่งครั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่ก็มีระยะเวลาหน่วงในการชาร์จนะครับ แล้วก็การชาร์จเกจ skill เนี่ยค่อนข้างจะนานนะ แบบว่าแปดฮิต แล้วก็กว่าจะง้างอีก ก็รู้สึกว่าช้ามากนะครับสำหรับอิจิโกะครับกรอบแดงนะครับ ดูอีกรอบนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นโกโจนะครับ โกโจครับกรอบแดงนะครับ เพื่อร้อยสิบเอ็ดเท่ากันนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้ damage คลิกอยู่ที่ สี่จุดศูนย์หก นะครับ แล้วก็ตีอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์เจ็ด เออ ไม่ใช่เลยครับ ห้าจุดเจ็ด ห้าสิบจุดเจ็ด ขอโทษนะครับ ขอโทษที่แบบสับสนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตีประมาณ แปด ทีเหมือนกันนะครับ ถึงจะใช้ skill หนึ่งที สำหรับ skill เนี่ย damage เท่าไหร่เรามาดูกันนะครับ damage skill อยู่โหเยอะนะ เมื่อกี้แบบว่าเลขร้อยหนึ่งขึ้นประมาณสี่อันนะครับ ก็คือ skill หนึ่งทีประมาณสี่ร้อยนะ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าโกโจแรงกว่านะครับ ดูอีกทีนะครับ เนี่ยเห็นไหมร้อยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ประมาณสี่สี่ฮิตในทีเดียว แล้วก็แบบว่า skill ชาร์จไม่นานเท่าอิจิโกะนะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ได้ข้อสรุปนะว่าโกโจนะแรงกว่าแน่นอนนะครับสำหรับเวลเท่ากันนะ แล้วก็ ประมาณนี้แหละครับ น้องๆ วันนี้ก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่ามีน้องเรียกร้องมานะครับ ผมก็เลยต้องออกมาทำสักนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จุดจบของผู้พ่ายแพ้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ เราก็ต้องกลายเป็นอาหารให้กับผู้แข็งแกร่งนะครับ ใช่ครับ จุดจบของเรื่องนี้ก็คือทั้งสองตัวยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเข้าทีมผมนะครับ มันก็เลยโดนย่อยสลายไปนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาพี่ไลฟ์จะได้เข้าไปให้พี่แบกได้เป็นคนแรกๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ ใครอยากให้พี่รีวิวตัวอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ถ้ามันไม่เหนือบากว่าแรงพี่ก็จะไปหามาคอมเอ่อไปหามารีวิวให้นะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับทุกคน เจอกัน see you again ยังไม่จบคลิปนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับสำหรับน้องๆนะที่ยังไม่มีตัวดีๆใช้เลย แล้วก็ดวงก็ไม่ดีด้วย ค่า luck ก็น้อย วันนี้พี่พอจะมีตัวช่วยนะครับ ก็คือทาง Develop เนี่ยเขาได้ทำการแจกโค้ดมา เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ให้ดูนะครับว่ามันเป็นโค้ดอะไรนะครับ สองร้อย million นะครับ crazy นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดสำหรับเอ่อ by cover สิบห้า นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตไปสุ่มก่อนนะครับ ไว้เจอกันครับน้องๆ